วันนี้นำเสนอเลยครับลายนี้ครับโคตรฮิตครับตอนนี้ WFFA A A นะครับ ตัวนี้ขนาด 20คูณ9 ET บวก 18 ลายเป็นยังไงมาชมกัน มี curve มีร่องมีนูนนะครับ มีช่องลมนะครับทำให้ดูสวยงามดูมีมิติแบบ W2 ตำแหน่งของล้อเห็นได้ชัดทำให้ดูมีสไตล์ ดูมีเสน่ห์ดูสวย พรีเมียม luxury สุดๆ ด้วย center cap ตรงกลาง ตัวนี้สีดำด้านนะครับ รัดกับรถอะไร ต้องเป็น Next Gen ครับ Everest นะครับ วันนี้จัดชุด full set ด้วยช่วงล่างโหลด นั่งนุ่มๆ นั่งสบาย กับชุดโหลด profender เป็นหน้า sub tank หลัง piggyback ปรับ 8 แบบสเปคโหลด พร้อมสปริงโหลดปีกนกปรับองศานะครับ จัดจบครบที่เดียวครับ กับที่ร้าน AC power เดี๋ยวพาชมท้ายคลิป อย่าลืมดูว่าใส่กับล้อ W2 แล้วจะหล่อขนาดไหน และที่ AC power เรามีครบนะครับ สนใจค่ายไหน ลายไหนแบบไหน มาเลือกชมกันได้ที่โชว์รูมครับ